เรื่องราวบางอย่างที่เป็นปริศนาเนี่ยเราก็รอการแก้ไขอยู่ใช่ไหมครับยิ่งมนุษยชาติเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่หรือว่ามีวิวัฒนาการมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ต้องการคำตอบกับสิ่งลี้ลับหรือว่าที่ยังเป็นปริศนามากขึ้นเท่านั้นวันนี้ผมได้รวบรวม10ปริศนาที่อาจจะถูกแก้ไขได้ในอนาคตอันใกล้นี้ อาจจะ5ปีหรือ10ปีหรือ20ปีข้างหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีปริศนาอะไรบ้างที่เตรียมพร้อมที่จะถูกการแก้ไขได้ในเร็วๆนี้ ในขณะที่ความลึกลับเนี่ยยังคงไม่คลี่คลายและก็แนวโน้มที่จะเป็นเหมือนเดิมอยู่เนาะปริศนาเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนพร้อมที่จะเอาชนะความท้าทายของนักวิทยาศาสตร์ว่าคำตอบจริงๆแล้วมันคืออะไรหรือบางปริศนามันเป็นรูปของคดีใช่ไหมมันอาจจะถูกแก้ไขได้ด้วยหลักฐานต่างๆหรือว่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่ทุกวันนี้สามารถแก้ไขปริศนาที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วก็เป็นได้ตามกฎทั่วไปอะคือยิ่งความลึกลับไม่คลี่คลายนานเท่าไหร่ใช่ไหมโอกาสที่ปริศนาเหล่านั้นจะถูกแก้ไขก็ยิ่งลดน้อยลงพอนึกออกปะคือด้วยความที่ยิ่งระยะเวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่หลักฐานที่เหลืออยู่เพื่อที่จะแก้ไขปริศนาเหล่านี้มันก็ยิ่งเลือนหายไปตามกาลเวลามากขึ้นเท่านั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีด้วยนะบางทีปริศนาบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอเทคโนโลยีเพื่อค้นคว้าหรือว่าค้นหาให้ไปไกลขึ้นกว่านี้เพื่อที่จะแก้ไขปริศนาเหล่านั้นได้แต่ก็อย่าลืมว่าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเพื่อหาคำตอบได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางปริศนาจึงเลือนหายไปตามกาลเวลาและยังไม่รับการพิสูจน์แน่ชัดนั่นเองถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูปริศนาแรกกันเลยครับปริศนาที่1ครับเกิดอะไรขึ้นกับอาณานิคมของโรอาโนกที่หายไปความลึกลับที่แปลกประหลาดที่สุดเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้แก้ไขในประวัติศาสตร์อเมริกานั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอังกฤษ117คนบนเกาะโรอาโนกหรือว่านอร์ทแคโรไลนาพวกเขาทั้งหมดทั้ง117คนเนี่ยหายตัวไปในปีคศ 1590 ขณะที่จอห์นไวส์ครับผู้ร่วมก่อตั้งอาณานิคมเนี่ยเดินทางไกลเพื่อไปรับเสบียงเพิ่มเติมโดยหลงเหลือเพียงเบาะแสที่อ่านไม่ออกเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นคือหลักฐานแทบจะแบบไม่มีไม่เหลือเลยอะแต่หลักฐานใหม่ที่นักโบราณคดีเนี่ยค้นพบจากการขุดในช่วง5ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยชี้ให้เห็นว่าชาวอาณานิคมเนี่ยแยกออกกันเป็นอย่างน้อย2กลุ่มเว้ยอย่างน้อยกลุ่มนึงเนี่ยสิ้นสุดที่60ไมล์ทางตะวันตกเฉียงเหนือตอนที่ไปเอาเสบียงนะแล้วก็ถูกแยกออกเป็น2กลุ่มซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดการลบราฆ่าฟันอะไรหรือเปล่ายังไม่มีหลักฐานแน่นอนนะครับหวังว่าการขุดเพิ่มเติมต่อไปเนี้ยจะเปิดเผยเบาะแสเพิ่มเติมเพื่อไขปริศนาได้ในท้ายที่สุดตามประวัติศาสตร์โลกซึ่งปริศนานี้ก็ยังคงตามมาด้วยเรื่องลี้ลับอีกด้วยนะนั่นก็คือเรื่องราวของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาเรื่องเล่าต่างๆนะก็ถูกเล่าต่อกันมามันเป็นแบบเรื่องลี้ลับปริศนาเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหานี้ได้เรื่องราวลี้ลับมันก็อาจจะเลือนหายไปหรือเปล่าจุดที่เขาคิดว่ามีดวงวิญญาณอยู่มันอาจจะไม่ได้มีอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราหาคำตอบตามประวัติศาสตร์ได้ทุกอย่างที่เราคิดมาทั้งหมดมันก็อาจจะเลือนหายไปนั่นเองก็ตามหลักฐานที่เราได้มาเนาะ ปริศนาที่2ครับ Stonehenge ถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่และทำไมถึงต้องสร้างขึ้นมา Stonehenge เนี่ยตั้งอยู่บนที่ราบเรียบทางตอนเหนือของเมืองซอสบีชประเทศอังกฤษเป็นหินที่มีอายุย้อนหลังไปอย่างน้อย 5,000 ปีนะทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะหิน Stonehenge อะเป็นหินที่มีขนาดใหญ่มากจนไม่มีใครสามารถคิดได้ว่าพวกมันเนี่ยไปตั้งตรงนั้นได้ยังไงแล้วมันตั้งแบบตั้งงานอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะคือมันตั้งตรงเนาะคือแค่พยายามทำความเข้าใจว่าเอาหินก้อนยักษ์ขนาดนี้เมื่อ 5,000 ปีที่แล้วขนมาได้ยังไงขนาดทุกวันนี้ยังต้องใช้รถอะไรแบบใหญ่ๆมากๆเลยถึงจะขนได้เนาะแค่การหาคำตอบว่าขนยังไงยังไม่ได้เลยจุดประสงค์ก็ไม่ต่างกันว่าเอามาวางตรงนี้ทำไมเหมือนกันหลักฐานแทบจะไม่มีบ่งชี้ชัดเลยแต่ในขณะนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์กำลังหาคำตอบสำหรับคำถามทั้ง2ข้อครับว่าเอามาวางยังไงและเอามาวางทำไมจนเมื่อปี 2018 เนี่ยนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าก้อนหินอย่างน้อย2ก้อนอยู่ในสถานที่นั้นน่ะนานก่อนที่มนุษย์จะอาศัยอยู่บนโลกอยู่นะคือตั้งอยู่นั้นอยู่แล้วก่อนที่จะมีความเป็นคนขึ้นมาบนดาวใบนี้อีกอะซึ่งการตั้งหินได้แบบนั้นน่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกก่อนหน้าที่จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆหรือเปล่าหรืออาจจะย้อนกลับไปในช่วงยุคไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้เพราะมันอาจจะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้หินก้อนยักษ์นี้เนี่ยมาตั้งอยู่ตรงนี้เว้ยเป็นแนวตั้งแบบนี้เรียงๆกันอะซึ่งถ้าถามว่าทุกวันนี้เนี่ยมนุษย์สามารถย้อนกลับไปในอดีตเมื่อ 5,000 ปีหมื่นปีแสนปีได้ชัดเจนขนาดนั้นไหมตอบคำถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมดได้ไหมว่าโลกนี้มันเกิดจากอะไรหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างอะก็แน่นอนครับว่าคำตอบคือไม่เราไม่สามารถตอบได้ 100% ใช่ไหมกับเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะสันนิษฐานได้ว่าหินเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์อาจจะเกิดจากธรรมชาติซึ่งต้องรอการพิสูจน์และก็ค้นหาหลักฐานกันต่อไปนั่นเองส่วนหน้าตาของหินเนี่ยอาจจะเกิดจากการแกะสลักหรือว่าความเป็นคนเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการไปกระเทาะให้มันเป็นหน้าตาอย่างนั้นขึ้นมาส่วนหินเนี่ยถูกตั้งไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนั่นเองก็ต้องรอการพิสูจน์เพื่อแบบให้ได้คำตอบ 100% ต่อไปนะครับ ปริศนาที่ 3 ต่อมาคือต้นฉบับของ Voynich หรือว่าหนังสือ Voynich เนี่ยพูดไว้ว่ายังไงหรือว่าเขียนไว้ว่ายังไงหนังสือบางเล่มเนี่ยดูเหมือนจะอ่านไม่ออกเลยนะตั้งแต่ต้นฉบับของ Voynich ซึ่งมีอายุย้อนไปถึงแบบปี 1400 อ่ะซึ่งตอนที่ค้นพบเจอก็คืออ่านไม่ออกเลยเราไม่สามารถเข้าใจภาษาของหนังสือเล่มนี้ได้เลยอ่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีประมาณ250หน้าครับถูกเขียนในภาษาที่ไม่รู้จักแถมยังมีภาพประกอบเป็นพืชชนิดต่างๆที่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าพืชชนิดนี้มันคืออะไรไม่เคยมีอยู่บนโลกเลยซึ่งมีหลายทฤษฎีที่มาตีความหนังสือเล่มนี้ต่อไปว่าอาจจะเป็นการจดบันทึกหรือว่าเกิดจากจินตนาการของคนเขียนหรือเปล่าเหมือนกับเราจะสร้างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งขึ้นมาแบบให้มันมีความแฟนตาซีใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นอวตารอย่างเงี้ยที่เราจะเห็นพืชไม้ในหนังที่แบบพืชสวยๆเรืองแสงอ่ะหรือพืชที่ไม่รู้จักจุดประสงค์ของคนเขียนหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคือเกิดจากจินตนาการของเขาแล้วก็ใส่ลงบนหนังสือเพราะพืชที่เขาวาดประกอบมามันไม่มีอยู่บนโลกเลยหรือบางทฤษฎีก็บอกว่านี่อาจจะเป็นพืชที่อยู่จากดาวดวงอื่นก็เป็นได้นะและนี่อาจจะเป็นผู้มาเยือนที่โลกของเราและก็ทิ้งหลักฐานต่างๆเอาไว้เพื่อให้เราพิสูจน์กันต่อไปนั่นเองก็แล้วแต่คุณจะตีความนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คำตอบมันถูกแคลกออกมา 100% ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วมันอ่านว่าอะไรทฤษฎีต่างๆที่เคยตั้งมามันอาจจะเลือนหายไปก็ได้เนาะ อ่ะปริศนาต่อมาปริศนาที่ 4 ชายที่เป็นศพบนหาดซอมเมอร์ตันคือใครในช่วงเช้าตรู่ของฤดูร้อนในปี 1948 คู่รักคู่หนึ่งกำลังเดินเล่นที่หาดซอมเมอร์ตันที่ประเทศออสเตรเลียครับสังเกตเห็นชายวัยกลางคนที่แต่งตัวในชุดสูทเหมือนพนักงานชุดสูทนะเอนกายนอนบนผืนทรายแล้วก็พยายามนอนสูบบุหรี่แบบสบายใจซึ่งจากอาการที่พวกเขาเห็นตอนนั้นอ่ะเขาคิดว่าเป็นชายขี้เมาแน่นอนเพราะคนบ้าอะไรจะแบบใส่สูทนอนอยู่บนหาดทรายใช่ไหมก็นอกจากคนเมาเท่านั้นแหละเหมือนแบบแห้งจากเมื่อคืนอะไรเงี้ยตอนเช้ามาก็ยังแห้งนอนดูดบุหรี่บนทะเลทรายแต่เช้าวันรุ่งขึ้นครับชายคนนั้นก็ยังนอนอยู่ที่เดิมเขาไม่มีลมหายใจแล้วซึ่งไม่มีหลักฐานใดๆบ่งบอกตัวชายคนนี้ได้เลยว่าเป็นใครและมานอนตรงนี้ทำไมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ม้วนเป็นกระดาษอยู่ในกระเป๋าของเขานั่นก็คือกระดาษที่ถูกเขียนเป็นวลีภาษาเปอร์เซียที่แปลว่าจบแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยหลักฐาน DNA ก็บ่งชี้ว่าชายซอมเมอร์ตันคนนี้เนี่ยอาจจะมาจากชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้รวมถึงไม่มีญาติของเขาหรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยมาตามหาชายคนนี้เลยและแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับปริศนาเหล่านี้ก็ได้ถูกคลี่คลายลงเมื่อมีการระบุตัวตนของชายปริศนาคนนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้คำตอบว่าชายคนนี้คือใครแบบเรื่องราวเต็มๆนะลองไปดูช่องพี่ฟาโล The Common Thread ครับเขาได้ทำคลิปนี้ไว้แล้วนะลองไปตามดูครับ ปริศนาต่อมาปริศนาที่5ครับหญิง Isdal คือใครเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2513 ชายคนหนึ่งและก็ลูกสาว2คนของเขาเนี่ยซึ่งกำลังเดินป่าอยู่ในหุบเขาอิสดาเรนประเทศนอร์เวย์ซึ่งมันเป็นยามเช้าที่3พ่อลูกได้ออกไปเดินเล่นริมธารดูธรรมชาติรับบรรยากาศยามเช้าที่แสนสดใสอะไรประมาณนั้นแต่แล้ววันที่ดีของเขาก็ต้องจบลงเมื่อพวกเขาได้พบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกไฟไหม้จนไม่สามารถบ่งบอกหน้าตาได้เลยคือไหม้เกรียมและหลักฐานของเธอก็ไม่เพียงพอที่จะสามารถระบุตัวตนของเธอได้แต่จากการชันสูตรนะครับระบุว่าหญิงรายนี้เนี่ยมียานอนหลับ50เม็ดในท้องและยังมีร่องรอยยานอนหลับตกอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟใกล้ๆนั่นเองซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเนี่ยเป็นกระเป๋าเดินทางของเธอไว้เธอทำตกไว้แถมยังมีเสื้อผ้าอื่นเพิ่มเติมอีกด้วยรวมถึงหนังสือเดินทางปลอมอีก8ฉบับแล้วก็มีข้อความคลุมเครืออยู่ในกระเป๋านั้น และก็ไม่มีญาติหรือว่าครอบครัวของเธอมาแจ้งการหายไปหรือว่าการหายตัวของหญิงเลยในพื้นที่แห่งนั้นเหมือนเธอไร้ตัวตนเหมือนกับชายที่นอนอยู่บนชายหาดซอมเมอร์ตันนะครับก็เพิ่งจะมาแคลกได้ว่าคือใครเนาะ ปริศนาที่6ครับดาวเคราะห์ก่อตัวอย่างไรผลการศึกษาใหม่ถูกตีพิมพ์ในวารสารของ Nature Physics ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีการค้นพบข้อมูลบางอย่างซึ่งอาจจะนำไปสู่การค้นพบว่าดาวเคราะห์เนี่ยก่อตัวอย่างไรการศึกษาเนี่ยพบว่าอนุภาคที่สัมผัสกับสภาวะจุลภาคพัฒนาประจุไฟฟ้าที่แรงตามธรรมชาติต่างๆเนี่ยมีการก่อตัวให้เกิดมวลขนาดใหญ่อันนี้ข้อมูลผมก็ยังอ่านแล้วก็แบบยังไม่เข้าใจนะครับมันเป็นแบบส่วนของฟิสิกส์ส่วนของดาราศาสตร์อะไรพวกนี้ซึ่งมีความเกี่ยวโยงของความเชื่อที่ว่าสภาวะและน้ำหนักเนี่ยจะคล้ายกับสภาวะในอากาศของแบบจักรวาลอะไรเงี้ยซึ่งผู้เขียนการค้นพบข้อมูลนี้เนี่ยเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเอาชนะอุปสรรคพื้นฐานในการทำความเข้าใจว่าดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไรแต่ก็อย่างว่าครับปริศนาของดวงดาวยังมีมากมายเพื่อรอการค้นพบกับแบบในโลกของมนุษย์เราอะเนาะ ปริศนาที่ 7 ครับอะไรคือสสารมืดเกือบ 80% ของมวลจักรวาลทั้งหมดจะประกอบไปด้วยสสารมืดซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดเราแคร็กว่าสสารมืดคืออะไรได้แล้วเนี่ยมันจะนำพาคำตอบต่างๆที่เราสงสัยเกี่ยวกับจักรวาลตามมาอีกมากมายก็เป็นได้ซึ่ง space.com ครับได้กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดถามว่าอะไรคือสิ่งที่อยากค้นพบแล้วก็แก้ไขปัญหาคำตอบจากมันได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นสสารมืดนี่แหละอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทุกๆปีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็มักจะเข้าใจและก็ใกล้คำตอบมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งล่าสุดนี้มีการค้นพบข้อมูลใหม่โดยสิ่งที่เรียกว่าอนุภาค WIMP ที่ถูกวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นหนึ่งทฤษฎีที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะมีความเกี่ยวข้องกับสสารมืดได้มากที่สุดซึ่งก็ต้องรอนักวิทยาศาสตร์มาสืบหาคำตอบแล้วก็การค้นพบใหม่ๆกันต่อไปเนาะในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวอะไรต่างๆที่แบบสามารถเป็นคำตอบให้มนุษยชาติได้ว่าคำตอบต่างๆที่เราสงสัยกันมานานเนี่ยมันอาจจะถูกแก้ไขในเร็วๆนี้แล้วมันก็จะนำพาไปสู่คำถามต่อๆมาที่รอการแก้ไขนั่นเอง ปริศนาที่8ครับมวลของนิวตริโนคืออะไรจริงๆถ้าเกิดว่าจัดประเภทเดียวกันเนี่ยนิวตริโนเนี่ยอาจจะเป็นประเภทเดียวเช่นเดียวกับสสารมืดนะนิวตริโนเนี่ยเป็นส่วนประกอบในจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามที่จะหาคำตอบจากมัน มันคืออนุภาคเล็กๆที่แบบเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้เคียงกับแสงเลยเร็วจนแบบเรียกได้ว่าเกือบจะแบบไม่มีมวลอะแล้วก็ไม่มีประจุไฟฟ้าหลงเหลืออยู่เลยดังนั้นในการหาคำตอบของสิ่งนี้นะครับมันเป็นความท้าทายอย่างมากให้กับวงการวิทยาศาสตร์ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา crack นิวตริโนได้เนี่ยมันจะมีผลต่อความเข้าใจที่ว่าเอกภพเนี่ยก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไรและส่วนประกอบของมันคืออะไรบ้างและเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์จากโครงการ Culture Tritium Neutrino นะครับในประเทศเยอรมนีเนี่ยได้ค้นพบคำตอบอย่างน่าประหลาดใจว่านิวตริโนเนี่ยซึ่งเคยคิดว่ามันมีมวลน้อยจนแทบหาคำตอบไม่ได้เนี่ยกลับได้ข้อมูลบางอย่างที่กำลังบ่งบอกว่ามันมีมวลน้อยมากกว่าที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ครึ่งนึงเสียอีกคือมันอาจจะเป็นคำตอบที่มีการพัฒนาแหละมั้งแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นยิ่งทำให้คำถามเนี่ยมันลึกขึ้นไปอีกไอการที่เราคิดว่าน้อยแล้วเนี่ยมันน้อยกว่านั้นอีกครึ่งนึงก็จะเรียกได้ว่ามันก็เป็นคำตอบที่ใกล้เคียงกับคำตอบความจริงมากที่สุดแล้วมั้ง ปริศนาที่9ครับมหาพีระมิดสร้างขึ้นได้อย่างไร มหาพีระมิดแห่งกีซ่าในอียิปต์เนี่ยซึ่งจากการพิสูจน์นั้นนะถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 4-5,000 ปีที่แล้วเลยนะคือเป็นสิ่งที่มนุษย์ในยุคนั้นนะสร้างขึ้นมานับจากความสูงระดับน้ำทะเลครับสูงที่สุดเลยก็ว่าได้แต่ในปี 2014 เนี่ยก็ได้มีการค้นพบทฤษฎีหนึ่งที่ตอบได้ว่าชาวอียิปต์ในยุคสมัยนั้นนะขนทรายขนหินขึ้นไปได้อย่างไรในข้างบนนั้นนะซึ่งทฤษฎีนะครับถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์คือเหมือนหินอียิปต์โบราณเนี่ยดูเหมือนจะมีระบบที่ใช้แรงดึงดูดของโลกด้วยเป็นแรงคูณเข้าไปถ้าเกิดว่านำทฤษฎีฟิสิกส์ขั้นสูงมาประกอบกับทฤษฎีนี้เนี่ยความเป็นไปได้ที่เราจะหาคำตอบจากมหาพีระมิดนี้ยิ่งมากขึ้นเข้าไปอีกแต่มันก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้แบบ 100% เนาะมันก็ยังมีคำถามต่างๆมากมายที่แบบเกี่ยวกับพีระมิดนี้เนี่ยรอการพิสูจน์อยู่นอกจากว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนั่นเอง รวมถึงข้างในพีระมิดเนี่ยมีอะไรแบบ 100% อีกเราก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันเนาะ และปริศนาสุดท้ายครับปริศนาที่10คือการหายตัวไปของสาวน้อยเมเดลีนแมคเคนเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2550 เจอรี่และเคทแมคเคนได้พาลูกๆทั้ง 3 คนไปเที่ยวที่ประเทศโปรตุเกสแต่จากการท่องเที่ยวที่สดใสของครอบครัวนี้เนี่ยก็ต้องจบลงเมื่อเด็กสาววัย 3 ขวบหายตัวไปจากเตียงของเธอขณะที่ครอบครัวแมคเคนเนี่ยรับประทานอาหารเย็นในบริเวณใกล้เคียงนั้นหลังจากนั้นก็ไม่มีใครค้นพบตัวสาวน้อยคนนี้อีกเลยการสืบสวนครั้งนี้เนี่ยดำเนินมาตลอดเวลาและได้รับทุนในการสืบสวนครั้งนี้เพื่อปิดคดีให้ได้มาตลอดเวลาเลยแต่ถึงกระไรก็ตามครับหลักฐานต่างๆก็ไม่สามารถปิดคดีนี้ได้เลยว่ามีการลักพาตัวไปจากใครซึ่งบริเวณการหายตัวไปของสาวน้อยเมเดลีนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบริเวณรอบๆเลยเว้ยไม่มีการแบบน้องแบบเดินออกไปข้างนอกหรือว่าแบบตกท่ออะไรเงี้ยอุบัติเหตุแทบจะไม่มีเลยซึ่งรูปคดีเนี่ยก็ยังไม่สามารถปิดได้ก็คงยังรอการแก้ไขและก็หาคำตอบมันต่อไปแต่ว่าหลักฐานนะมันก็เริ่มแบบค่อนข้างที่จะทยอยมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าตำรวจก็ยังแบบปิดคดีนี้ไม่ได้แบบ 100% ก็ต้องรอหาหลักฐานกันต่อไปครับและนี่ก็คือ10ปริศนาที่โลกของเรายังไม่สามารถถูกแก้ไขแต่ว่าก็มีปริศนาของศพผู้ชายบนชายหาดก็ถูกแคร็กเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่แบบเรากำลังทำคอนเทนต์นี้อยู่เงี้ยแล้วก็แบบอยู่ๆก็แคร็กขึ้นมาได้ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยกำลังจะเล่าอันนี้ให้ทุกคนฟังเลยอ้าวมันถูกแคร็กมาแล้วอะไรเงี้ยแบบตั้งนานแล้วนะซึ่งปริศนาที่เราได้เล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันก็แบบในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราอาจจะได้คำตอบจากมันใกล้ขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ 100% ทั้งหมดแต่มันจะมีการพัฒนาอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายเรื่อยๆเนาะและยิ่งของเรื่องแบบจักรวาลที่เราได้พูดไปเมื่อกี้มันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่นาซากำลังค้นคว้าอยู่เรื่อยๆก็ต้องรอติดตามมันต่อไปสำหรับสัมภเวศิลป์วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากแนะนำคอนเทนต์ก็เข้า Discord มาคุยกันได้เนาะมีเพื่อนๆแบบคุยอยู่มากมายเลยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ